สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Plants vs Zombies ทุกคนขอต้อนรับสู่ Plants vs Zombies ลืมเปลี่ยนโปรไฟล์ก็เลยเปลี่ยนอันนี้ซะเลย ถ่ายไว้แล้ว ไม่อยากตัดออก วันนี้จะไม่เล่น2ด่านรวดเลยนะ เพราะว่า ด่านที่5มันสั้นนิดเดียวก็ เป็นด่าน โบนัสเกม ก็ แค่ มาดูด่านที่4เลย ด่านที่4ก็เซตประมาณนี้ วันนี้ได้ตัวกินหลุมศพมาซึ่งแพงมากแพงมาก75 บาทคือแบบ โอ้โห แพงกว่าวอลแล้วอีกซึ่งมันก็แค่ ย่อยหลุมศพแค่ทำไมต้องแพงขนาดนั้นด้วยคือแบบ แต่ก็ดีเพราะว่าเราเป็นคนรวยต้องใช้อะไรที่มันแบบรวย รวยแล้วไงรวยแล้วผลิตไม่ทันอ่ะเริ่มใหม่ เราต้องใช้ Expo นะซะแล้วระเบิดทีละ3ตัวหนึ่ง เรียบร้อย easy อ่ะ ตอนนี้ตังก็เริ่มได้ที่แล้วก็นี่ก็กินหลุมศพ เพราะใครนะทำอะไรไม่ได้เลยกินได้แค่หลุมศพแล้วก็ให้ตัง ดีมาก ภาค2นี่ภาค2แบบ0 บาทแล้วมันก็ อัปเกรดเร็วด้วยก็ภาค2ก็อัปเกรดได้ wave แรกมาถึงแล้ว กาก easy noob ก็เดี๋ยวก็ตัดข้ามไปเลยละกัน อันนี้ตังเรารวยมากคือแบบ รวยชัดเลยก็ ซื้อ snow pea มาเลยแล้วคือไม่รู้จะเอาส่วนเตาสำรับเพื่ออะไรไม่ได้ใช้ แพงเกินใช้ไม่ได้ เดี๋ยวตัดให้ดูเป็นบางตอนแล้วอ่ะตอนนี้ถึง wave สุดท้ายแล้วเร็วมากเลย ถั่วตายหมดแล้วถั่วขิดไม่เหลือซากสักตัวเนี่ยผุดขึ้นมาแล้ว ผุดขึ้นมาแล้วมันก็เย็นเฉียบแล้วมันก็ตาย สุดท้ายอ่ะ ตายซะตายตายอ่ะ เราได้หนังสือสารบัญมาแล้ว หนังสือสารบัญก็จะให้เราดู ว่าแต่ละตัวทำอะไรได้บ้างซึ่ง เราไม่อยากรู้เราเล่นมาหลายรอบแล้ว แต่ให้มาก็ดี มาด่านที่5โบนัสเกม เป็นด่านทุบหัวซอมบี้แล้วก็ ง่ายๆ แต่ก็ยังใช้ potato mine ไม่ได้ดีเพราะว่ามัน25 บาทมันขึ้นมาละ final wave ตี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  ไม่ต้องใช้ระเบิดหรอกใช้แค่นิ้ว5 นิ้วที่เรามีก็พอแล้วสวัสดีครับตอนนี้ได้เห็ดเมา กินแล้วทำให้ซอมบี้มาอยู่ฝั่งเรา ก็สวัสดีครับ